สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์ที่ชื่อว่าเส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับเป็นแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาฉบับวันอาทิตย์ที่หนึ่งเดือนกันยายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจิตรกรเนี่ยให้ชื่อว่าอวสานประชาธิปัตย์ เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับ ที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่ด้วย แพทองธารเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เธอบอกว่าอย่างนี้ครับ รัฐบาลที่ดีรัฐบาลที่จะช่วยเหลือประชาชนได้เสถียรภาพเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อพรรคเพื่อไทยไม่ได้เชิญพรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมการแก้กฎหมายต่างๆจะต้องมีเสียงมากพอไม่เช่นนั้นการแก้กฎหมายช่วยเหลือประชาชนอาจจะสะดุดลงได้ วันนี้ฝ่ายบริหารพรรคประชาธิปัตย์ไม่เหมือนกับฝ่ายบริหารพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงหลายทศวรรษ การที่เราร่วมรัฐบาลกันก็ไม่ได้แปลว่าพรรคเพื่อไทยยอมรับการกระทำของผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ในอดีต วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากเราต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ การได้เสียงจากพรรคประชาธิปัตย์คือปัจจัยที่จะทำให้เรามีเสียงมากพอ นักข่าวก็ถามแพทองธารว่าคนเสื้อแดงไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับการร่วมงานกับพรรคประชาธิปัตย์ แพทองธารชี้มือมาที่ตัวเองแล้วก็พูดว่านี่ก็คือคนเสื้อแดง แล้วก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยนี่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าต้องการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนให้ได้แล้วก็จะผลักดันนโยบายต่างๆให้สำเร็จ นี่คือความตั้งใจ เราทำนโยบายสำเร็จมาเยอะในเรื่องของการเมืองก็มีส่วนหนึ่งที่เราต้องทำให้มีเสถียรภาพให้ได้ ผ่านมาแล้วสิบปีถึงยี่สิบปีหลายอย่างเปลี่ยนไปผู้บริหารก็เปลี่ยนไป แม้ชื่อจะยังเป็นประชาธิปัตย์เหมือนเดิม แต่หลายสิ่งหลายอย่างในนั้นเปลี่ยนไปมากคิดว่าเราต้องเดินหน้าต่อไป ถ้าเรามัวแต่คิดเรื่องการเมืองกันต่อไปมันก็จะถ่วงหลังประเทศและการฟ้องร้อง เรื่องอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องเล็กๆมีอยู่มากมายเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นสำหรับการบริหารประเทศเลย นักข่าวก็ถามว่าแล้วจะบอกคนเสื้อแดงที่เห็นต่างยังไง แพทองธารตอบว่าอย่างนี้ครับ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ขอสัญญาว่าจะเป็นนายกของคนไทยทุกคนนี่คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น มาอยู่ตรงนี้จะทำเพื่อประชาชนทุกคน ดิฉันเข้าใจความรู้สึกของคนเสื้อแดงดีเรื่องเสื้อแดงจะพูดไม่ได้เลยว่าไม่เข้าใจตนเข้าใจแต่วันนี้เราพร้อมหรือยังที่จะก้าวไปข้างหน้าเห็นประเทศชาติที่ดีขึ้นเตรียมไว้ให้ลูกหลานวันนี้เราต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เราต้องพร้อมด้วยนี่คือสิ่งสำคัญ นักข่าวก็ถามว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของพรรคประชาธิปัตย์อย่างไร แพทองธารตอบว่าอย่างนี้ครับมันเหมือนกับประเทศที่เป็นเผด็จการมาเราไม่ทำการซื้อขายด้วยแต่วันหนึ่งเมื่อเขาเปลี่ยนเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเราก็ซื้อขายกับเขาต่อ เป็นการมองไปข้างหน้ามองไปที่อนาคตลักษณะจะเป็นอย่างนั้นเราจึงต้องให้ความสำคัญตรงจุดนี้ อยากจะขอให้สื่อเนี่ยให้กำลังใจแล้วก็ผลักดันประเทศไปพร้อมๆกัน อย่าไปให้ความสำคัญอะไรที่ไม่สำคัญอย่าให้ความสำคัญกับการฟ้องที่ไม่สำคัญหรือประเด็นอะไรที่ไม่สำคัญขอให้ช่วยกันเพราะหน้าที่ตรงนี้หนักและก็ไม่ง่ายต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย คุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับประการแรกเนี่ยนะครับ นายราเมศรัตนชเวงวงศ์ ได้พูดถึงกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรพาดพิงถึงพรรคประชาธิปัตย์ กรณีไม่สามารถยอมรับการกระทำของผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ในอดีตได้ ราเมศตอบว่าอย่างนี้ครับ หลายครั้งและก็หลายคนในพรรคเพื่อไทย พยายามที่จะพาดพิงการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ในสมัยก่อน ผมก็อยากจะตั้งคำถามกลับไปเหมือนกันนะครับว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีใครเคยติดคุกหรือเปล่าครับ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีใครเคยโกงประเทศหรือเปล่าครับ ไม่มีนะครับ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นนายกรัฐมนตรีที่จะต้องหนีคดีโกงชาติบ้านเมืองออกไปนอกประเทศมีหรือเปล่าครับ ผู้บริหารชุดปัจจุบัน นำพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลแต่มีสมาชิก แล้วก็มีประชาชนที่มีความเห็นต่างไม่เห็นด้วย บรรดาสสบรรดารัฐมนตรีแล้วก็บุคคลที่ยังรักและศรัทธาพรรคอย่างยั่งยืนเนี่ยเขาก็ยังรักศักดิ์ศรีและคุณความดีของพรรคประชาธิปัตย์ที่เคยสร้างเอาไว้ที่เคยสะสมเอาไว้ การที่จะมากล่าวทับถมเรื่องราวในอดีตเนี่ยคงเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นักเพราะถ้าพูดถึงอดีตนับตั้งแต่ไทยรักไทยเรื่อยมาจนถึงพลังประชาชนแล้วก็จนมาถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ย พูดวันหนึ่งคงไม่จบแล้วครับโดยเฉพาะเรื่องของคดีทุจริตซึ่งศาลมีคำพิพากษาไปแล้วพูดเดือนหนึ่งยังไม่รู้ว่าจะพูดจบหรือเปล่าเลยนะครับ นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ คุณจิตรกรบอกว่านายราเมศเนี่ยกล่าวอีกว่าการที่คนของพรรคเพื่อไทยพยายามจะพูดถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กรณีที่เกิดการสลายการชุมนุมขึ้นมา ล้วนแล้วแต่เป็นเท็จทั้งสิ้นนะครับกระบวนการทุกอย่างเนี่ยดำเนินการไปตามกรอบของกฎหมายผ่านกระบวนการยุติธรรมผ่านคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช และปรากฏข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนตามคำพิพากษาของศาลว่าการชุมนุมไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบตามรัฐธรรมนูญ และมีบุคคลที่มีอาวุธปะปนอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยเรื่องนี้เนี่ยมีการหยิบยกมาฟ้องร้องกันหลายคดีนะครับข้อเท็จจริงจบไปแล้วนายอภิสิทธิ์ไม่ได้กระทำความผิด ที่พยายามจะพูดว่ายังรับเรื่องนี้ไม่ได้ก็เพื่อให้พรรคเพื่อไทยดูดีในสายตาของกลุ่มผู้ชุมนุมเท่านั้นเอง ต้องแยกพรรคประชาธิปัตย์กับมติที่จะร่วมรัฐบาลออกจากกันนะครับเพราะว่าศักดิ์ศรีของพรรคทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้จบตรงมติที่ไปร่วมรัฐบาล ที่จะให้ใครมาย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นประชาธิปัตย์ในอดีตได้นะครับก็ขอให้นายกรัฐมนตรีย้อนกลับไปดูพรรคของคุณในอดีตจนถึงปัจจุบันกันแล้วกันรวมถึงในอนาคตด้วยนะครับว่าจะมีจุดหมายปลายทางเป็นอย่างไรนะครับ นี่เป็นประการที่สอง ประการที่สามครับ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเคยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พูดถึงเรื่องการร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย คุณอภิสิทธิ์บอกว่าอย่างนี้ครับอย่างแรกเลยเนี่ยผมต้องบอกว่าผมไม่ได้แปลกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นสิ่งที่เรามองเห็นมาระยะหนึ่งแล้วและจริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นเหตุเป็นผลที่ผมลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่เข้าไปคุยกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบัน ก็เข้าใจได้แหละครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปผมถึงได้ตัดสินใจที่จะลาออกมาเพราะฉะนั้นเลยไม่รู้สึกแปลกใจอะไรและผมก็ทราบมาตลอดว่ามีความพยายามในการติดต่อกันแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมเป็นมาเป็นเวลานานและก็ผูกพันอยู่กับพรรค ก็คงจะเหมือนกับคนอีกเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งยังคบหาพูดคุยแลกเปลี่ยน ก็ต้องบอกว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ยมันไปกระทบกระเทือนจิตใจของคนที่เป็นสมาชิกและคนที่เคยเป็นสมาชิก รวมถึงผู้สนับสนุนเป็นจำนวนมาก และก็จะสังเกตเห็นว่าในบรรดาบุคคลที่ไม่เห็นด้วยในการลงมติเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นหัวหน้าพรรคทั้งสามคนที่ยังมีตำแหน่งอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าคงจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ในแง่คนที่เคยสนับสนุนพรรคมาอย่างยาวนานแล้วก็ในช่วงหนึ่ง หนึ่งถึงสอง วันมานี้เนี่ย มีคนมาพูดคุยหรือแสดงความคิดเห็นกับผมไปในทิศทางเดียวกันหมด แต่เมื่อตัดสินใจแล้วก็กลายเป็นทิศทางของพรรคที่คนที่เป็นผู้บริหารก็ต้องเดินหน้าและรับผิดชอบต่อไป นี่เป็นประการที่สามนะครับ ประการที่สี่ครับ นายอภิสิทธิ์บอกว่าอยากจะให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องของความขัดแย้งในอดีตหรือว่าการยึดติดกับเรื่องเก่า อันนี้เป็นเรื่องที่เขากระทบกระเทือนจิตใจ แต่ผมมองว่ามันขัดกับความเป็นพรรคประชาธิปัตย์ที่ยึดถือกันมาอย่างช้านาน ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของอุดมการณ์ที่เคยประกาศเอาไว้ตั้งแต่ก่อตั้งพรรคกับแนวทางที่พรรคทำงานทางการเมืองมาโดยตลอด ผมขอย้ำนะครับว่าประชาธิปัตย์อยู่มาได้อย่างยาวนาน ที่ผ่านมามีเหตุมีผลหลักๆนอกเหนือจากแนวคิดแนวทางในการทำงานแล้วเนี่ยก็คือการพร้อม ที่จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน และก็ไม่ได้มุ่งแสวงหาในเรื่องของอำนาจอย่างไม่มีเงื่อนไขนี่คือสิ่งที่ทำให้ประชาธิปัตย์แตกต่างกับพรรคการเมืองหลายพรรค และจะสังเกตได้ว่า เมื่อไรก็ตามที่พรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยมันก็ยากที่จะกอบกู้ศรัทธากลับคืนมาได้เหมือนกันนะครับ ผมสันนิษฐานว่าทางผู้บริหารพรรคเขาก็มีเหตุผลของเขา แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าแนวความคิดที่มองว่าเป็นรัฐบาลการเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วจะช่วยสร้างผลงาน จะช่วยสร้างผลงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่จะเรียกคะแนนนิยมกลับมาแต่สังคมเนี่ยก็มองเห็นชัดเจนว่าการเข้าไปในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้มีผลในเชิงเสถียรภาพของรัฐบาล เพราะถ้าไม่มีพรรคประชาธิปัตย์รัฐบาลก็มีเสถียรภาพอยู่แล้วนี่ครับ และการเข้าไปร่วมครั้งนี้เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีนโยบายอะไรที่พรรคประชาธิปัตย์จะเข้าไปผลักดันในตำแหน่งที่ได้มา ที่จะทำให้คนเนี่ยมองเห็นว่าไปสร้างความแตกต่างมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่เป็นเรื่องที่ผู้ที่ตัดสินใจแล้วเนี่ยจะต้องพิสูจน์ตัวเองเพราะฉะนั้นผมมองว่าการกระทำครั้งนี้ ส่งผลค่อนข้างรุนแรงกับบรรดาผู้สนับสนุนพรรคที่สนับสนุนพรรคมาอย่างยาวนาน ผมต้องติดตามต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแง่ของผลการตัดสินใจในครั้งนี้และความรับผิดชอบที่จะตามมา ประการที่ห้าครับนักข่าวถามคุณอภิสิทธิ์ว่า เลขาธิการพรรคคนปัจจุบัน บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้มาโดยตลอดจึงต้องตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อให้พรรคได้เติบโตขึ้นไป อภิสิทธิ์ตอบคำถามอย่างนี้ครับว่า เดี๋ยวรอพิสูจน์ ว่าเป็นจริงหรือไม่ แต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าในการพ่ายแพ้ทุกคนก็พูดชัดเจนว่าหลายครั้งเราอาจจะทำด้วยวิธีอื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่าครั้งนี้ก็ได้ แต่ความเป็นประชาธิปัตย์เนี่ยทำให้เราไม่ทำครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปผมขอย้ำนะครับมีคำว่าที่ประชาธิปัตย์อยู่มาอย่างยาวนานไม่ใช่เพราะว่าอะไรก็ได้เพื่อก้าวเข้าสู่อำนาจไม่ใช่นะครับ นักข่าวก็ถามว่ามีการอ้าง ว่าที่พรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าผู้บริหารพรรคเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่ได้อยู่ในพรรคแล้ว อภิสิทธิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับ มันเป็นเรื่องของ มุมมองแต่ละคนผมไม่ได้ไปตอบโต้หรือว่าวิจารณ์อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องผู้บริหารยุคใดยุคหนึ่ง กรณีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอุดมการณ์ แนวทางของพรรคที่ทำกันมาอย่างช้านานสำหรับผมแล้ว จึงอยู่ที่ คนอาจจะบอกว่าพรรคแต่ละยุคแต่ละสมัยอยู่ที่ตัวคนหรือไม่ก็อยู่ที่ผู้บริหาร ความจริงสิ่งที่จะยึดเหนี่ยวเพราะบุคคลไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้า ให้ความเป็นพรรคเป็นพรรคได้คือความคิดอุดมการณ์ผมไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วแต่ผมคิดว่าผมยังยึดถืออุดมการณ์ประชาธิปัตย์อยู่นะครับ นักข่าวก็ถามว่าการอ้างแบบนี้เนี่ยเหมือนกับให้ นายอภิสิทธิ์ตกเป็นแพะหรือไม่ อภิสิทธิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้ติดใจอะไรหรอกครับ เพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่ผมลาออกมาจากพรรคเนี่ยเพราะรู้ว่าจะเป็นความขัดแย้งแล้วก็จะเป็นปัญหาขึ้นมา ผมถือว่าเมื่อพรรคได้เลือกผู้บริหารชุดนี้ก็ต้องให้เขาทำงานอย่างเต็มที่แต่จริงๆแล้วการตัดสินใจจะเข้าไปร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมเนี่ย ผมคิดว่าสังคมก็มองไปในทางเดียวกันว่าความจำเป็นมันไม่มี แต่เป็นเรื่องของการอยากจะเข้าสู่อำนาจซะมากกว่าหรือไม่ก็เรื่องของความเชื่อที่ว่าการจะประสบความสำเร็จทางการเมืองได้ต้องเข้าไปมีอำนาจ นักข่าวก็ถามว่ามีการมองกันว่าระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย ที่ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานเนี่ยสุดท้ายจบแค่ที่ว่ามีอำนาจร่วมกัน อภิสิทธิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับ เราอย่าไปเจาะจงเฉพาะประชาธิปัตย์เลยครับ ผมคิดว่าตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วคนจำนวนมากเนี่ยสนับสนุนพรรคการเมืองหลากหลายพรรคด้วยกันก็มีความรู้สึกว่ามีการละทิ้งหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เคยบอกกับสมาชิกหรือผู้สนับสนุนเอาไว้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พรรคประชาชนเนี่ยถูกมองว่ามีความเข้มแข็งขึ้นเพราะไม่ได้เข้ามาอยู่ในกระบวนการแบบนี้และต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย สำหรับผมสำหรับพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในจุดที่น่าจะมีโอกาสในการสร้างพื้นที่ใหม่ในทางการเมือง สำหรับประชาชนที่เขามีความรู้สึกว้าเหว่ ว่าความเชื่ออุดมการณ์ความคิดที่อยากจะทำการเมืองที่ดีเนี่ยมันหายไปเกือบหมดแล้ว และอาจจะไม่ได้เห็นตรงกับพรรคประชาชนในหลายๆเรื่องด้วยกัน นักข่าวก็ถามว่าการเข้าร่วมรัฐบาลครั้งนี้ประชาธิปัตย์ได้อะไร อภิสิทธิ์ตอบสั้นๆครับบอกว่าได้ตำแหน่งไงครับ นี่คือประการที่หก ประการต่อมาครับประการที่เจ็ด นักข่าวก็ถามต่อว่าตอนนี้เหมือนกับบางคนมองว่าการเมืองเนี่ยวิปริต แล้วก็เกิดวิกฤตอุดมการณ์ขึ้นมา อภิสิทธิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับมันเป็นสภาพการเมืองอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ พอผ่านพ้นตรงนี้ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ จะมีผลในการทำหน้าที่ของรัฐบาลตอนนี้ต้องทำอย่างเดียวก็คือการสร้างผลงานให้กับประชาชน ซึ่งจะหาทางเรียก คะแนนนิยมกลับมาสำหรับผมเนี่ยสิ่งที่น่าเสียดายก็คือประเทศอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะมีปัญหาในเชิงโครงสร้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขีดความสามารถทางการแข่งขันเรื่องความเหลื่อมล้ำสังคมสูงวัยแล้วก็อีกหลายๆอย่าง ซึ่งกำลังต้องการระบบการเมืองที่ดีเพื่อเข้ามาจัดการทั้งประสิทธิภาพและคุณธรรม แต่ว่าขณะนี้เนี่ยนะครับในรอบปีกว่าๆมานี้เนี่ยเกือบทุกองค์กรทุกสถาบันกำลังถูกตั้งคำถามทั้งกระบวนการยุติธรรม ทั้งนโยบายที่ใช้ในการหาเสียง สิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะมาบั่นทอนศรัทธาและการที่ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะทำให้การบริหารประเทศเนี่ยแก้ปัญหายากๆแก้ได้ขึ้นมา ประการต่อมาประการที่แปดครับ เมื่อถามว่ามีการวิจารณ์กัน ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยประชาธิปัตย์อาจจะกลายเป็นพรรคต่ำสิบหรืออาจจะสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้ อภิสิทธิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับไม่มีใครทราบหรอกครับแต่ก็หนักใจแทนผู้บริหาร ผมอยากจะบอกว่าตรรกะที่บอกว่าถ้าเข้าไปมีอำนาจแล้วมีผลงานซึ่งก็ใช้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมพูดตั้งแต่ตอนนั้นว่ามันไม่ใช่ สำหรับผู้ที่สนับสนุนพรรคมาเป็นเวลายาวนานโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันคือเรื่องของจุดยืนนะครับ มันคือเรื่องของความมั่นคงและก็หลักอ้างอิงในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆเมื่อถามว่าโอกาสที่อภิสิทธิ์จะกลับมากอบกู้พรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่งจะมีความเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร อภิสิทธิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับ ผมพูดไปแล้วว่าผมไม่ได้คิดตั้งพรรคการเมืองใหม่นะครับ ผมไม่ได้คิดจะไปไหนอยู่แล้วแต่ตอนจะกลับมาประชาธิปัตย์ได้เนี่ยก็ต้องเป็นอุดมการณ์ประชาธิปัตย์แบบที่ผมเข้าใจเท่านั้นแหละครับ นักข่าวก็ถามอีกว่ามีการพูดถึงว่าพรรคประชาธิปัตย์บอบช้ำใกล้จะตายแต่จะกลับมาฟื้นใหม่ได้ถ้ามีอภิสิทธิ์กลับมาเป็นผู้กอบกู้เรื่องนี้ อภิสิทธิ์ตอบว่าไม่มีใครรู้อนาคตหรอกครับ แล้วการจะกอบกู้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าให้เวลาในขณะนี้เนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ก่อน แนวทางที่ผู้บริหารชุดปัจจุบันเชื่อในที่สุดมันจะเป็นจริงหรือไม่ ถ้าเป็นจริงหลายคนที่วิเคราะห์ก็จะผิด และพรรคก็จะเติบโตไป แต่สำหรับผมไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรกับการเติบโตด้วยวิธีการแบบนี้นะครับจึงอยู่ที่ผู้บริหารเขาจะตัดสินใจอย่างไรมากกว่า คุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถึงจุดอวสานแล้วนะครับในความรู้สึกเฉพาะหน้าของใครต่อใครหลายคนด้วยกัน แต่ก็มีใครต่อใครหลายคนอีกเช่นเดียวกันที่แยกได้ว่าการตัดสินใจร่วมรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ย เป็นเพียงการตัดสินใจของคนที่อยากจะเป็นรัฐมนตรี คนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่คนที่มีสำนึกแบบประชาธิปัตย์อย่างแท้จริง ดังนั้นจึงรอดูท่าทีต่อไปนะครับยังไม่อวสานง่ายๆหรอกครับสำหรับประชาธิปัตย์